กินสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวต้องเดินทางต่อไปข้างหน้า
เอาแล้ว เอาแล้ว
แต่ถ้ากินตอนนี้ มันก็หมดตอนนี้ เดี๋ยวกลางวันไม่มีอะไรกิน
ไม่ได้ดูแล้ว
ก็ยังไม่กินดีกว่า
ไอ้นั่นไม่ได้ดูแล้ว
เฮ้ย ตาฝาดหัวเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่ได้ปอกเลยแต่ทำไมมันเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยไม่มีหุบปลายด้วย
ก็ยังไม่ได้ปอกนี่หว่า
มึงพูดแปลกๆแล้วหุบปลายเออ
ช่างมันเถอะสงสัยตาฝาดเดินทางมาก็ไกล
อย่าบอกนะ
เฮ้ย ปอกไปแค่นิดเดียวทำไมมันหงักแง่งวะ แค่นี้อันเดียว น่ากินนะกินสักคำดีกว่า หรือจะยังไม่กินดีวะ เดี๋ยวค่อยกินดีกว่าเก็บไว้ก่อน
มี
ยังไม่ทันกินเลยมันหายไปไหนเนี่ยตายแล้ว
มีต่อครับท่านผู้ชม
ก็ยังอยู่อย่างนี้เป็นอะไรใหญ่จะไม่รู้ตา ฝ้าฟางเลย ช่างมันเถอะ กินเถอะ ใจหนึ่งก็ เสียดายแม่อุตส่าห์ให้มามีแค่ลูกเดียว ไม่กินดีกว่าเก็บไว้ก่อน
เคี้ยวแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ย ตายแล้ว ตาฝาด ตาฝาดไปซะแล้ว นี่ไอ้บัตรซบมึงไม่ทั่วบ้าน
เฮ้ยพวกมึงตัวปลอมด้วยวะมึงไอ้ตัวปลอมมึงแอบอ้างกูไม่ได้แอบอ้าง
บ้า
ระวังตัวไว้เพื่อน
ฟังคำกูว่าแฟนมึงมันน่าสังเวชแต่แฟนมึงน่ะมันก็เด็ด ใช้ได้
ไอ้บัตรซบ
แฟนมึงแจ๋วมากเลยเฮ้ย
กูจูบกูจับ ประทับใจ นะกูจูบกูจับ ประทับใจ กำไรแก้มใส หันษา
กูตามมาท้า ไอ้มึงอย่าลาถอย มันกล้าสวมรอย เป็นเรา มึงคิดถลำทำก้าวร้าว กับแม่สาวสู่สา เจอไอ้วิหกต้องช็อกให้หนัก
เชิญเล ยสักกุณา
ไปใจเย็นด้วย
อ่านว่า
เฮ้ยแล้วของมึงคนไหนเนี่ยกูจำไม่ได้แล้วของกูคนไหนก็ไม่รู้มันเหมือนกันไปหมดเลยเพื่อนกูคนไหนวะเนี่ย ของมึงคนนี้หรือเปล่าไม่รู้มีปานแดงเหมือนกันด้วยเอาคนไหนก็ช่างแม่งครับ เฮ้ย ไปก่อนแล้วไปก่อนนะเพื่อนไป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  โอ้ เฮ้ ฟ้าผิดตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าพวกใครก็พวกใคร อะไรจะเกิดขึ้นครับแม่จ๋า โอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย เอ้าทำตาลอยใส่กูอีกแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
มึงรู้จักหัวมึงพากูมาเนี่ย
นี่ถ้ากูไม่ช่วยมึงสู้ไอ้นั่นมันไม่ได้นะ
มึงเชื่อกูทำไม
เอ้าก็มึงเพื่อนกู
กูสนิทกับมึงเหรอ
อ่ะ ดูมันพูด สาบานกันเลยว่าจะเป็นเพื่อนกัน
ใครสาบานกับมึง
มึงไงวิหกไง
กูไม่เคยสาบานกับมึง
เอ้า
ใครชื่อพี่หง
ก็มึงไอวิหกเนี่ย
กูชื่อสักุณา
มึงทำไมมึงจะพูดจาแบบนี้มึงเนี่ยวิหก
กูชื่อสักุณา
ไอ้ เพื่อนกัน
มึงกวนกูเหรอกูบอกกูชื่อสักุณา
กูไม่ได้กวน มึงชื่อวิหก
กูชื่อสักุณา
เฮียมีต่อยด้วย
จำไว้
ใคร
กูชื่อสักุณา
อ่ะ
ถ้ากูเจออีกวันหน้า กูเตะหน้าแม่มึงหลุดแน่
เอ้า อะไรวะนี่กูงงไปหมดแล้วเนี่ย มึงเพื่อนกูเดียวไอ้วิหกรอก่อน ไปเร็ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยปล่อยกู
กูช่วยมึงไงแค่มึงจะโดนฆ่าตายแล้วโอ้ยตักนา
อะไรนะ
ไอ้ตักนา
ตะกุณาบ้านมึงนี่กูวิหก
วิหกพี่อะไรสาบานกับกูอยู่เนี่ย
ไปสาบานมึง
เพื่อนมึงเนี่ยเพื่อนกูไอ้ตักนา
มึงบ้าแล้วกูเนี่ยวิหกกูไม่เคยรู้จักมึงด้วย
มึงเนี่ยตักนาชบาภัยกูจำได้
ไม่ใช่กูวิหก สกปรก
นี่มึงเลอะเลือนอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้เลอะเลือน
มึงตู้ไอ้นั่นเลอะเลือนใหญ่แล้ว
มึงอะเลอะเลือน
มึงอะตักนา
กูวิหก
กูบอกว่าตักนากูจำได้ตักนา
วิหก ปัดโถย
โอ้ยสักไอ้
โอ้ย
แม่งเรื่องหัวออกได้เหี้ย
โอ้ย ใจเย็นดิ
กูตะกวนมันแท้ต่อยหน้ากู
ก็กูวิหกอะกูไม่ใช่สักุณา
ก็มึงเพื่อนกูกูจำได้
กูไม่มีเพื่อนอย่างมึงอะเอ้า
กูมีเพื่อนกูรักมึง
กูมีเพื่อนอีกคนนึงไม่ใช่มึง
ก็มึงเพื่อนกู
กูไม่ใช่เพื่อนมึง
ไอ้เหี้ยมึงบอกเพื่อนกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวปาดคอตัวเองแม่งเลย
กูไม่ใช่เพื่อนมึงกูไม่รู้จักมึงเลยกูวิหกไม่ใช่สักุณา
กูรักมึงอะกูรักมึง
แต่กูไม่รักมึงอะ
ไอ้เหี้ยกูรักมึงอะ
ก็กูไม่รักมึง
มึงเพื่อนกูอะ
มึงตอบกูอย่างนี้กู วิหก
มึงสักกุณา
วิหก
ไอ้เหี้ย
มึงงงแงอะไรวะเนี่ย
มึงเพื่อนกู
กูไม่ใช่เพื่อนมึงกูไม่มีเพื่อนอย่างมึงกูมีเพื่อนอีกคนนึง
มึงคือเพื่อนกู
กูวิหก
มึงสักกุณา
วิหก
สักกุณา
วิหกปัดโถโว้ย
ไปให้ใครกูไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนกู
จำไว้
กูไม่มี
ถ้าทักกูอีกเจอกูอีกเรียกกูสักกุณากู จะกระทืบเองเฮ้ย
เพื่อนกู
ไอ้กาตด
จะกัดลิ้นตายแม่เลยเฮ้ย ฮะ เฮ้ย มึงจะสักกุณาหรือวิหกกูไม่สนใจแล้ว แต่มึงทำอะไรเฮ้ยมันผิดตรงไหนวะ เฮ้ย สวยไม่เคยเห็นเลยแม่ เก็บไว้ก่อนดีกว่า ไอ้นี่มันน่าจะสำคัญกว่าไอ้สองตัวเมื่อกี้ไอ้สักกุณาวิหกอะไรไม่สำคัญหรอก ถ้าได้โอกาสเอาไปขายรวยตายเลยเอ้ยไปดีกว่ากู เก็บดวงตามหาอำนาจครับท่านผู้ชมครับ
ตามล่าหาวิหก ขโมยพระแสงไป ไป อย่าล่าช้า
หนทางอีกไกลรีบเดินทาง
ตามหาพระแสงมาจะเป็นเดือนแล้วครับกิษณราช
เฮ้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ต่อให้มีปีกไม่หนีกูไม่พ้น
ไอ้วิหก
ไอ้วิหกเดี๋ยวเมื่อกูเจอมึงแล้ว ตาย
ผมตัวไว้
จับตัวมันขึ้นเฝ้าพระบิดา
ไป ถ้าจับตัววิหกได้รับรองพระแสงยาสิทธิ์กลับบัลลังก์คงไม่ยากเกินเรื่อง
วันนั้นต้องมาถึงอย่างแน่นอนท่านบุตร
ไม่รู้ของใครละ กูเก็บไปขายดีกว่า เอาไว้ ไปตายเอาดาบหน้าไม่มีเพื่อนก็มีไอ้นี่อยู่เอาวะ อะไรจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ จะย้อนกล่าวถึง หน้าท้องพระโรงลูก
คุมตัวไป
เดินไป
หวังว่าจะได้พระแสงกลับคืนมานะ
ผมฉันปลื้มใจจังเลย
ฝ่าบาทฝ่าบาท
ที่ท่านเทวฤทธิ์
ผมใช้กลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
นั่งลงได้พระแสงกลับคืนมาหรือไม่
ขอเดชะ การติดตามหาพระแสง ยากแล้วที่จะได้มาแต่ว่าได้หนึ่งในเบาะแสกลุ่มคนร้ายเป็นเช่นไรถามกิตราราชดูพระเจ้าค่ะ
อิสระราช
จะได้สิ่งใดมาลูก
ได้ตัวการ ที่มันขโมยพระแสง มันชื่อว่าวิหกอยู่ทางพระหัตถ์ซ้ายของพระบิดาพระพุทธเจ้าค่ะ
ไหนได้คนที่ชื่อวิหก
พระเจ้า ฮะ ไม่ใช่วิหกนะพี่ค่ะ มันคือวิหกพระเจ้าค่ะ
มันให้ปวดร้าวเศร้า อุราเมื่อยามเห็นหน้า เจ้านี้ จันชายเมียเรา เจ้าหลบหลี เหมือนสิ่งนี้ นวลน้อง เหมือนจันชาย สาวไว้เมียฉัน เมื่อยามเห็นมัน เฝ้ามอง
เจ้าพี่ เป็นอะไรคะ
เห็นคนร้ายแทนที่พิโรธ
ดู
เป็นอะไรไป
นึกคุ้นหน้ากับไอ้บุรุษคนนี้
ใช่
เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน
หลอกบอกให้ กล่าวไม่ใช่ วิหกกล่าวเป็นลูกแม่นกชื่อ สกุณา
ไม่ใช่วิ
พระองค์จงเชื่อ เถิดเชื้อราชา ถูกจับตัวมา พามอง กราบทูลพระไทย ไรสาทก แม่ คือนก สีทอง
ก็แสดงว่าเจ้า มีส่วนเกี่ยวกับพระแสงที่สาบสูญหายกฤษณราช
พระเจ้าค่ะ
เจ้าบอกบุรุษคนนี้ มีส่วนเกี่ยวกับพระแสง ที่ถูกช่วงชิงไปเช่นนั้นหรือ
พระเจ้าค่ะ ใช่แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าตอบมาสิ เจ้าวิหกพระแสงอยู่ที่ไหนกันเล่า
พระแสงผ่านมือของฉันมาก็จริงแต่ตอนนี้พระแสงไปอยู่ที่ใครของฉันก็ไม่รู้แล้วพี่ค่ะ
โอหังนะ เจ้ามีส่วนรู้เห็น พระแสงยังอยู่ในมือของเจ้าได้ แต่กลับไม่บอกเบาะแสกฤษณราช
พระเจ้าค่ะ
ฟังคำพ่อให้ดี ดาบในมือเจ้า ตัดหัวไอ้บุคคลที่ชื่อว่าไอ้หกเสีย
แม่ แม่นกสีทอง
เอาเลยลูกฆ่ามัน
แม่
จัดการเลยลูก
เฮ้ย
การลูกทหาร
นกตัวนั้น
จับตัวมือให้
ตามไป
อ๋อ
จับ
เย้
เราพระด้วยไม่ใช่ปาก
ข้างหน้าเป็นเวียงวังนำมีดไปขายในวังดีกว่าน่าจะได้หลายตังค์
เป็นนก ทองนั้นช่วยเหลือตัวของวิหกเอาไว้ครับ
อ๋อ
จะเป็นเช่นไรติดตามชม
เฮ้ ย
ตามไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มึง
ครับผม
คือหนึ่งในกลุ่มที่แย่งพระแสงไป
เฮ้ย
นำตัวขึ้นเฝ้าพระบิดานพรัตน์ไม้หอมไป
โอ้โห พี่ผายเขาเล่นอยู่นู่นไกลก็ไกล ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผม
ท่านลุง เมื่อไหร่ข้าจะได้ครองราชย์สักที
ใจเย็นๆตราบใดที่ไม่พระแสงกลับคืนมาเจ้าก็ไม่จะไปกษัตริย์ใจเย็นๆลูก
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเจ้าพี่ เดี๋ยวคนโน้นมาชิงตัวเดี๋ยวคนนั้นมาชิงดาบ มันฉันปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
เบาะแสที่ว่า
โอ้ยอย่าครับ
มันจะต้องมีที่มาเป็นแน่
อย่า
รอสักครู่เถิด
เอามันไปข้างนอกก่อน
คงไม่เกินความสามารถของกฤษณราช
อย่าเพิ่งเอาเข้าไป เอามันออกมา
ครับ ผมยอมแล้วครับ
คุมตัวไว้คุมตัวไว้ข้างนอกคุมตัวไว้
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับผมแค่ขโมยโทรทัศน์คนดูเอง
อะไร เฮ้ย
เอามาดูลิเกผมก็ขโมยครับ
เดี๋ยว เพิ่ง ดาบอยู่ไหน
ไม่มีดาบครับผมไม่มีดาบ
โกหกเหรอ
ไม่ได้โกหกสภาพกูยังมีพกดาบอีกเหรอ
เมื่อดาบที่ไหน
ไอ้ดาบมันไม่ได้อยู่ที่ใดนะแต่อยู่ที่เอวเลย
เฮ้ย
กฤษณาราช
เอาขึ้นมาตรง
ท่านลุง
ไหนๆก็จับตัวมาได้แล้วพามาขึ้นเฝ้าเลย
มันจะไม่ปลอดภัยต้องค้นตัวมันก่อน
ผมไม่มีอะไรนะครับ
ปลดทุกอย่างทองเทิงปลดมา
โอ้ย ให้ผมเหลือไว้ตั้งตัวเลยครับ
กูกำลังร้อน
หิวไหม
ถ้ามึงร้อนกูไหม้แล้วล่ะ
ถ้าเจ้าหิว เราก็มีอาหารมาให้เจ้าได้กิน
โอ้โห พี่ผาย
กินเจ้าคือนักโทษจะต้องกิน
ครับผมไม่ต้องถอดขนาดนั้นไอ้เหี้ย กูไม่ได้ใส่กางเกงในมา อุ้ยอาหารว่า
อร่อยไหม
อร่อย
มีอะไรหรือเปล่าค้นตัวมัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับ
ไหน เฮ้ยฝั่งนี้ไม่มีอะไร
เจอไหมโอ้ยไม่เจอเดี๋ยวลุงเองลุงคนเองอยู่เฉย
ครับ ครับผม
เออลุงคนนี้ดี
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยของผมไม่ยาวขนาดนั้นนะครับลุง
เจอแล้ว
กางเกงข้างในมันไม่ยาว
เจอแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลัว
โอ้โห
ลุงครับลุง
อะไร
ยาวออกกำลังเพลินเลยลุง
อยู่ไหน
ลุงไม่มีครับ เฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าหายากลุงแค่ดึงออกมาก็จบแล้ว
ฮะ
ดวงตาสามน่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันคืออะไรข้ามีใครเจอมาก่อน
นำสิ่งนี้ทูลถวายพระบิดาเจ้า
พระเจ้าค่ะ พระบิดา
กฤษณราชได้เบาะแสคนที่ขโมยพระแสงไปหรือไม่
ไอ้วิหกมันถูกนกลักพาตัวไปมันหนีไม่ได้พระเจ้าค่ะ
หาจากตรงนี้
ยังจับตัวนกสีทองตัวนั้นไม่ได้ด้วยหรือ
ไม่ได้แต่ว่ากระหม่อมฉันจับคนร้ายหนึ่งในนั้นมาได้อีกแล้ว
มีคนร้ายที่สมคบคิดกับไอ้บุรุษพวกนั้น
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ มันอยู่ข้างนอกนำมันมาขึ้นเฝ้า
นำตัวมันเข้ามา
ครับผมไม่ทำอะไรผิดนะครับ
นั่งลง แล้วบอกมาพระแสงอยู่ไหน
เขาแสงศึกแล้วครับ
เฮ้ย
พระบิดา
ศึกเมื่อวานครับตำรวจเข้า
นั่งลง
ฮะ
บอกให้นั่งลง
ใครอ่ะ
นั่งลง
ครับผม ไอ้ยี่นี่โจรภาคใต้ไปเนี่ย
พระบิดา
ดุเหลือเกิน
ค้นตัวมาแล้วมันไม่ได้นำพระแสงมา
ไม่เจอพระแสง
แต่กระหม่อมฉันคิดว่ามีสิ่งล้ำค่าในตัวมัน
มีแต่พระแจ้ครับพระแสงไม่มี
นั่นก็คือสิ่งนี้พระบิดา
ฮะ
ดวงตามหาอำนาจ
อันนี้ของผมครับ
ไอ้หนู
ว่าไงแก
เฮ้ย ข้าจะเจรจากับเจ้า
ครับ
เจ้าไม่มีพระแสง
ครับผม
ไม่ได้นำพระแสงไป
ไม่ได้เอาไปครับ
แล้วสิ่งนี้ที่ค้นตัวได้เจ้าบอกเป็นของเจ้า
ของผมครับ
เจ้าแน่ใจนะ
แน่ใจ
ไม่ได้ไปขโมยใครมา
ไม่เคยขโมยอันนี้ของผมเอง
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ผมเกิดมาปุ๊บไหลมาจากแม่ตามผมมาเลยครับ
เป็นของที่แม่เจ้า
ให้ไว้
ไหลมากับแม่เจ้าเลย
ครับผม
น่าสิ
เกี่ยวแม่นะ
เจ้าชื่ออะไร
ครับ
เจ้าชื่ออะไร
เฮียกูชื่ออะไรวะ
เขาถามชื่อคุณจะได้บอกเนี่ย
ครับครับ
เจ้าเป็นใครชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่ออะไรเนี่ย
พี่วิหกครับวิหก
วิหก
ครับ
บุรุษคนเมื่อสักครู่มันบอกว่ามันไม่ใช่วิหก แต่บุรุษคนนี้คือวิหก เจ้ารู้ความหมายของสิ่งนี้หรือไม่
รู้ครับ
นี่คือดวงตรามหาอำนาจ บุคคลที่ครอบครอง นั่นคือสายเลือดของข้านพรัตน์แห่งชัยนารายณ์
จริงเหรอเนี่ย
ไอ้หนูลูกพ่อ
พ่อ
โธ่
โอ้
มันเป็นไปได้ยังไง
เป็นยังไงจอมสุรัตน์
เจ้าคือสายเลือดของจันฉาย
จริงเหรอครับพ่อเนี่ย โอ้พ่อจ๋า
ราชโอรสที่สาบสูญหายไปก็คือเจ้าวิหก ลูกรักของพ่อ สิ่งนี้คือเครื่องยืนยัน ดวงตามหาอำนาจ เป็นสิ่งที่แม่เจ้า ติดตัวไป ก่อนที่จะสูญหายตายจาก
มึงเป็นอะไรกันเนี่ย
ดีใจที่เจอพระเดชพระคุณพ่อ
ที่ท่านเทวฤทธิ์
พระเจ้าค่ะ
ท่านจะทำเยี่ยงนี้กับองค์ราชบุตรของเราไม่ได้
เราคือราชบุตร มันเงาหัวใครพระเดชพ่อ
นั่งลง
มันตบตีมันขับได้มา
เทวฤทธิ์ มาตรงนี้ลูก
เจ้าพี่
ไอ้เยี่ยมดวงฟุกเป็นราชบุตรได้ไงแม่
เป็นลูกหม่อมฉันเลยไหมคะ
ฟังให้ดีนะจอมสุรา ลูกของเจ้าไม่มีสิทธิ์
เสด็จพ่อ
บัดเดี๋ยวนี้เจอตัวสายเลือดที่แท้จริงของจันฉาย เขามีสิทธิ์ ในบัลลังก์ก็คือดวงตามหาอำนาจเป็นเครื่องยืนยันเก็บสิ่งนี้ไว้ให้ดีลูกรักของพ่อ
ครับพ่อ นี่คือดวงตามหา
คุยกับพ่อด้วย
ครับเสด็จพ่อ
ไอ้หนูลูกพ่อ
ครับเสด็จพ่อ
พ่อจะประกาศให้ทุกคนได้รู้
ประกาศเลยครับ
7 วันไม่เกิน จัดเตรียมงานให้ยิ่งใหญ่
ครับ
กูจะสถาปนา ให้วิหกลูกชายของกูขึ้นเถลิงราชแห่งชัยนารายณ์
ครับเสด็จพ่อ จะแต่งตัว
ใจเย็นๆจอมสุราง ทุกอย่างยังมีทางแก้ไข อย่าเพิ่งเสียใจเลยลูก
เวลาที่เหลือ
เสด็จแม่
เป็นหน้าที่ของเจ้า ทำหนทางใดก็ได้กำจัดมันซะบัลลังก์รัตนบัลลังก์แห่งนี้จะเป็นของเจ้าเองนะลูกนะ
ก็หม่อมฉันจะไม่ทำให้พระมารดาต้องผิดหวัง
ฉันฝากความด้วยนะพี่
ไม่ต้องห่วงจอมสุรางรอฟังข่าวดี
พี่ ฉันว่าพี่ศักกุณาเนี่ยนะเขาแปลกๆพี่ว่าหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
แม่
เฮ้ยเฮ้ยพี่
กำไรจำได้ไหมที่พี่เคยได้บอกไว้
เออจ้ะ
ชีวิตพี่ไม่เหมือนคนอื่น
จ้ะ
นกตัวนี้คือแม่ของพี่เอง
แม่พี่
แม่พี่เป็นนก
โอ้ตายแล้ว เขามีแม่เป็นน้องกับพี่
แม่จ๋าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาแม่ไม่เคยเล่าความจริงให้สกุณาฟังเลย
ฟังแม่ให้ดีลูกตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่แม่ต้องบอกเจ้า จริงๆแล้ว แม่ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน โดยกำเนิด แม่ก็เป็นคนอย่างพวกเจ้า และไม่ใช่ คนธรรมดา แม่คือองค์หญิงหญิงชาย เป็นราณีของเสด็จพ่อนพรัตน์ วันนี้มันถึงเวลาแล้วลูก ที่เราจะไปทวงสิทธิ์ความถูกต้องที่มันควรจะเป็นของเจ้า ตามแม่มานะลูกนะ ไปลูกไปด้วยกันให้หมดเลยนะลูก
วันนี้เราคงได้รู้กัน แผ่นดินถิ่นชันราย ที่จะขอมอบให้กับ วิหกสายเลือดของ ข้านพรัตน์ผู้นี้
อะไรมันก็ไม่แน่นอนเสมอไปหรอกเพคะเจ้าพี่ ที่แน่วิหกที่เจ้าพี่เห็นอาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้
เจ้าสุรัง เจ้ารู้ได้เช่นไร บุคคลคนนั้นมีดวงตรามหาอำนาจ ที่ติดตัว ก่อนที่จะจากไป ครั้งนั้นจันฉาย ได้ถูกนำตัวในประเทศออกจากแผ่นดิน ป่านนี้ไม่รู้ว่ามีชีวิตหรือไม่
ทรงได้โปรดทรงได้โปรดพระเจ้าข้าบัดพระนี้แขกนอกนางต่างภาษา เข้าสู่พื้นแผ่นดินชัยนารายณ์แล้วพุทธเจ้าข้า
ฟาบาท
ทุกคนต่างจะมาชมบุญบารมีลูกข้า ที่ท่านเทวฤทธิ์
พระเจ้าค่ะ
ไปดูแลให้ทั่วถึง
รับใส่เกล้า
ห้ามแม้แต่กระทั่งมีเล่มเข็มอันเข้ามา
ติดป้ายเขียนเอาไว้ว่า เจ้าท่านวรราชสับเปลี่ยนบัลลังก์ จากพระองค์ท่านรัฐ ให้กลายเป็นราชบุตรวิหก ใครกันที่ไม่กล้าสวมเฮ้ย
อะไร
มึงใครเนี่ย อ๋อตีนอ๋อเพื่อนกูเนี่ย
สลาม
จำได้แล้วแต่มึงกับกูต้องไม่รู้จักกัน
ต้องแกล้งไม่รู้จักกันนะ
เออ
เฮ้ย
ทีนี้สลามสลามจะนายจ๋า
เอ้า ครับ
อันนี้
จะรำอะไรดีจ๊ะ
ไม่ได้รำอย่างนั้นจะสลามสลามได้เป็นการทักทายจ้า
เอ้ามาจากต่างชาติใดกันเนี่ย
เออเป็นคนอิตาลีจ้ะ
เพื่อนอินเดียเหรอ
ใช่จ้ะ
อ้าวแล้วทำไมมีเพื่อนเป็นขอมล่ะ
อันนี้ไม่รู้จักกันแต่อันนี้ไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักกันเหรอไม่ได้มาด้วยกันแน่นะ
ใช่จ้ะไม่ได้มาด้วยกันจ้ะ
ที่มาครั้งนี้มาต้องการอะไร
ต้องการที่จะมาชมบุญบารมีราชบุตรวิหก
วันนี้จะเป็นวันผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน จะมีกษัตริย์องค์ใหม่นามว่า ราชบุตรวิหกเดี๋ยวรอชมบุญญาบารมี มีเล่นเข็มอันอาวุธติดตัวมาหรือเปล่า
ไม่มีเลยจ้ะ
อย่าให้จับได้เนาะมีอาวุธ
ไม่มีเลยจ้ะนางโฮสนาชันนายฮิสนานา
หัวขาดนะ ที่โทรไปโน่น
เห็นจ้ะ
สลามสลามนาโฮซินาชานาฮิซินานาย
สลาม มึงพูดอะไร
จำไอ้คนนู้นมา
อ๋อ สลาม
ต้องให้หัวทิ่มจะได้เรียบร้อย
<laughs> โอ้ยสลามเหมือนเขืองกันสลาม ทำไมตาแดงๆว่าไงครับ
ง่วง เฮ้ย มีใครสัญชาติไหนกันแน่เนี่ย
อ๋อผม สัญชาติ มอญผสมอินเดียครับ
มอผสมอินเดีย
ครับผม
เอ้ามึงก็ใกล้เคียงกับคนเมื่อกี้นี่หว่า
ใกล้เคียงกันเลยนะจ๊ะ
ใกล้เคียงกันเลยเหรอ
ครับผม
ที่มาวันนี้มาต้องการอะไรเนี่ย
จะมาดูการขึ้นอะไรเถลิงราช
คือเถลิงละกษัตริย์ใหม่
ของกษัตริย์ใหม่ที่ชื่อว่า
วิหก
วิหก
แต่ว่าการที่จะมาชมกษัตริย์ใหม่
ครับ
มันก็ต้องมีโชว์พระของฝากจากต่างชาติไม่มีเวลานัดแนะเดี๋ยวไปหน้า ประลัมพิธีเลยก็แล้วกัน
ครับผม
อาวุธพกมาหรือเปล่า
ไม่ได้พก
ไม่พกมาแน่นะ
ไม่พก
อย่าลืมโชว์ประจำชาตินะ
ครับผม
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ยเอาโชว์มาใส่อีกแล้ว ไม่เคยนัดเลย
มึงจะโชว์อะไรกับกูเนี่ย
อะไร
มึงจะโชว์อะไรกับกู
โชว์อะไร
ผมจะ
เป็นคนที่ไหนกันแน่เนี่ย
ขอรอเวลาสักครู่หนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ
เร็วๆเข้า
อินเดียหรืออะไร
สรุปแล้วยังไงมันมีใครเข้ามาบ้างแขกนอกในต่างภาษา
แต่จะขอชมบุญบารมี
เราแวกใกล้เคียงไม่ใช่ฟาบาท
โชว์ไม่ได้แล้วฝนตกแล้ว
ก็มี พูด
ไม่ได้
แล้ว
ยังไงก็ต้องโชว์
ทีมงานคุมดินด้วยครับ
เอาไงกัน
เอาผมว่าเอาเจ้าออกมาเลยดีกว่าฝนตกแล้ว
ผมว่าอาจารย์ออกมาเลยดีกว่าอาจารย์
อยากชมบุญบารมีใช่ไหม นำตัววิหกองค์ราชบุตรเราออกมาบัดนี้
พระเจ้าข้า
ไอ้เหี้ยมาออกตอน ไอ้เหี้ยมาออกตอนกูฝนตกเนี่ย
จะได้ก่อนอีกจัง
เอาให้จบเอาให้จบ
ได้แม่เก็บฝนเก็บไว้ผ้าปูไปด้วยดูไปด้วยแม่
จบให้ได้จ้า
เอา
รัวมอนยาว
เอาไงดี
คือนั่งเวลาได้จ้า
ถ้าเช่นนั้นล่ะก็
เชิญ